ช่วงเข้าแก๊ปบวกบวก และสำหรับช่วงเข้าแก๊ปบวกบวกในวันนี้นะครับอย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วนี่คือสัปดาห์แรกนะครับวันนี้ที่เรา on air กันด้วยของเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้วันที่3นะฮะ
ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ ใช่
นั่นก็คือว่ารายการเข้าแก๊ปจะมีโอกาสได้ไปถ่ายทำบันทึกช่วงเวลาของสามเณรที่เราจะมีโอกาสได้เห็นอิริยาบถศึกษาพระธรรมในช่วงเวลาปิดเทอมอันนี้เป็นรายการเรียลิตี้ธรรมะเป็นรายการแรกของเมืองไทยอาจจะเป็นรายการแรกของโลกด้วยซ้ำไป
ครับ ธรรมะ พูดถึงรายการธรรมะเองแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะได้ดูรายการธรรมะเนี่ยมันอาจจะเป็นเวลาแบบเช้าตรู่หรือไม่ก็ดึกๆเลยคือเป็นเวลาที่ต้องขวนขวายดูแต่ว่าสำหรับสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยเป็นรายการที่ทาง True Vision ได้จัดทำขึ้นแล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามมันได้ตลอดด้วยนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็มาเก็บบรรยากาศกับ พิธีลาสิกขาบทนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาชมมันดีกว่านะครับกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเนตรชนกวิภาตาศิลปินนะครับโปรดิวเซอร์รายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะมาฟังจากคุณเนตรเพราะคุณเนตรเองก็เป็นผู้ที่ควบคุมดูแลรายการนี้ทั้งหมดนะฮะ ถ้าจะว่าไปแล้วสำหรับสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย ดำเนินมาจนถึงวันนี้แล้วคุณเนตรเป็นยังไงบ้างได้รับหน้าที่ดูแลตรงนี้เอง
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าด้วยกิจกรรมครั้งนี้เองเนี่ยเป็นความตั้งใจอย่างมหาศาลนะคะของคุณสุประชัยเจรวนนท์
ครับ
CEO ของบริษัท True เราเองนะคะที่ท่านมองว่าการบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทำยังไงล่ะเพราะว่าเริ่มต้นจากจุดที่ว่าลูกได้เข้าไปบวชในวัด
ครับผม อ๋อลูกคุณสุภชัยเอง
แล้วความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับลูกดังนั้นด้วยจุดประสงค์ของท่านครั้งนี้ท่านจึงอยากทำในลักษณะที่ว่าทำยังไงให้ทั้งประเทศเนี่ยรู้ว่าการบวชเณรเป็นสิ่งที่ดีเพราะลูกท่านก็สามารถที่จะเข้าใจในรสพระธรรมตรงนี้ได้
ครับ อืม
ดังนั้นถึงได้คิด วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ว่าทำยังไงเมื่อเณรบวชปุ๊บการ
ครับ
เผยแพร่หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาการที่ทำให้คนได้เข้าใจว่าการบวชเณรเป็นสิ่งที่ดีการที่ได้เรียนรู้ว่าหลักธรรมปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นหลักปฏิบัติหลักสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดินธุดงค์หรือหลักปฏิบัติต่างๆเป็นอย่างไรขอผ่านกับการบวชสามเณรในครั้งนี้เพื่อถ่ายทอดให้เยาวชนได้รู้
ครับ
ในความตั้งใจของทีมงานทุกคนทุกคนร้อยรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะให้งานครั้งนี้สำเร็จนะคะก็เชื่อว่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมครั้งนี้หากมีอะไรที่เป็นข้อบกพร่องหากมีข้ออะไรที่เราทำผิดไปบ้าง
ครับ ครับ
ในแง่ของ พระพุทธศาสนาคือทำไม่ถูกต้องตามระเบียบขนบธรรมเนียมที่เป็นอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ทางบริษัทก็คงขอ กราบขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยเพราะว่าเราตั้งใจทำในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นตามความประสงค์ของคุณสุภชัยจิรวัฒนนท์นะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของสามเณรวงศธรโพเงินหรือน้องยูนะฮะถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกคุณพ่อแม่ยังบอกผมเลยบอกว่าจำง่ายที่สุดเลยคือเด็กคนที่ก่อนมาบวชแบบผมสีทองทองนั่นแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องยูรูปแบบของการบวชในคราวนี้มันเป็นรูปแบบซึ่งไม่เคยมีมาก่อนแต่เป็นสิ่งที่ดีมากๆในสังคมซึ่งตรงนี้กำลังเรามองดูว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะต่อยอดไปอย่างคนอื่นๆได้คุณพ่อคุณแม่คิดยังไงกับตรงนี้ครับ
คิดว่าดีนะคะก็แบบ ก็คือว่าโครงการว่าคือต้องขอบคุณแบบโครงการของทัวร์ค่ะคุณสุภชัยที่แบบว่า ให้แบบว่าที่ทำจัดโครงการนี้ขึ้นมาคือว่าทำให้แบบว่าคนเนี่ยชาวพุทธของเราหันเข้ามาว่าเข้าวัดแล้วแบบว่ารู้จักแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าทำให้แบบว่าอยากให้แบบว่าลูกหลานเนี่ยเข้าซึ้งในธรรมะแบบว่าหันมาเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนว่าได้เป็นการขัดเกลาลูกหลานด้วย
ครับ ก่อนที่เนนยูจะเข้ามาบวชเนี่ยพฤติกรรมของเนนยูเป็นยังไงฮะติดเกมเรียบร้อยหรือว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงครับ
เขาก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าค่อนข้างติดเกมนะคะแล้วก็นิสัยคือขี้เล่นชอบแหย่แกล้งเพื่อนอะไรคือชอบหยอกอะค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะแต่ไม่ใช่แบบดื้อมากไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ
คุณพ่อครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อได้เข้ามาเยี่ยมเนนยูพูดอะไรให้ฟังบ้างไหมครับสำหรับเอาว่าในช่วงเวลาของเวลาผ่านไปสัก2 อาทิตย์
ก็ไม่ได้บ่นไม่ได้พูดอะไรนะครับก็ปกติอะครับเพราะก็คุณพ่อก็ถามว่า เณรอยู่ไหวไหมอยู่ได้ไหม ท่านเณรบอกว่าอยู่ได้ครับอยู่ได้สบาย ไม่มีปัญหาครับ
ตรงนั้นคุณพ่อเป็นไงครับ
ครับก็ปลื้มอะครับก็ดีใจที่เณรมาอยู่ปฏิบัติได้ครับ
ผมเชื่อแน่ว่าคำถามที่คุณพ่อถามลูกเนี่ยนะเป็นคำถามที่เวลานี้คนทั้งบ้านทุกคนเดาใจคุณพ่อผมเองก็เดาใจว่าคำถามยอดฮิตก็คือว่า ลูกหรือว่าเณรอยู่ได้ไหมนะฮะและคำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยตรงนี้มันทำให้เราชื่นใจที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับแมปก็อยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ของสามเณรแพลนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือจริงๆแล้วสามเณรแพลนมีโรคประจำตัวก็คือสมาธิสั้น
ใช่ค่ะน้องเป็นสมาธิสั้นโดยปกติแล้วน้องจะ
ใช่ไหมฮะ
ค่อนข้างที่จะซุกซนแล้วก็
อืม
ดื้อไม่ตั้งใจเรียน
ครับ
แต่พอน้องบอกว่าน้องอยากมาบวชในโครงการนี้คุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ยังปลื้มเลยคุณแม่เองก็ว่าน้องจะทำได้เหรอลูกเราสมาธิสั้นนั่งก็ไม่ถึง5 นาทียุกยิกอยู่ตลอดเวลาแล้วจะมาได้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ตั้งแต่วันแรกนะฮะที่เข้ามาจนถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสามเณรแพรจะลาสิกขาแล้วเนี่ยคุณแม่ได้ติดตามอยู่ตลอดแน่นอนผมว่าเห็นวิวัฒนาการความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ค่ะ แม่ก็จะดูตลอดเวลาเลยเพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็กังวลว่าน้องจะทำได้ไหมแต่พอดูแล้วเนี่ยเราก็มองแล้วเอ๊ะ น้องนั่งสมาธิได้นานแล้วก็มี
อืม
อย่างแรกเลยที่โดดเด่นก็คือการสวดมนต์ของน้อง
ครับ
เสียงน้องนี่จะดังแล้วก็ฟังชัดและเราก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะปกติแล้วน้องต้องไปฝึกพูดด้วยเพราะน้องเป็นคนพูดที่ไม่ชัดเพราะว่าเขาเป็นเด็กสมาธิสั้นแล้วเขาจะพูดอะไรที่แบบเร็วมากเลย
อ๋อ อ๋อครับ อืม
และตัวอะไรแบบก็จะพูดแล้วก็บางครั้งเราต้องบอกว่าพูดช้าๆหน่อยแต่พอน้องได้มาเข้าโครงการนี้น้องสวดมนต์แบบว่าทุกคนชมว่าน้องสวดมนต์ได้เพราะแล้วก็
<laughs>
ถูกอักขระแล้วก็จังหวะเนี่ยเหมือนกับเป็นพระเทศเลย
โอ้ อ๋อเป็นพระอย่างนั้นเลยเหรอครับโอ้น่าปลื้มใจนะครับ
คือคุณแม่ฟังแล้วปลื้มอะว่าทำไมลูกเราทำได้
<laughs> ช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนที่สามเณรแพลนได้มาบวชเป็นสามเณรอยู่ตอนนี้นะฮะยังต้องมีทานยาอยู่บ้างไหมฮะจริงๆแล้ว
ไม่
อ๋อไม่มีไม่ได้ใช้เลย
ไม่มีเลยไม่เลย
อ๋อ
ก็คุณพ่อยังบอกว่า เอายามาให้พระอาจารย์ด้วยนะเกิด
อ๋อติดไว้เผื่อ
ติดไว้กลัวกลัวแบบน้องซนแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ดูแลน้องไม่ได้
ครับ
น่าจะมียามาให้น้องหน่อยนะ
อ๋อ
แต่ว่าพอมาถึงทีมงานพระอาจารย์บอกว่าน้องไม่ได้ทานเลยพอเราดูแล้วเราก็รู้เลยว่าสัมผัสได้เลยว่าน้องเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
น้องนิ่งน้องมีแบบว่าสามารถที่จะใช้ธรรมะเนี่ย มาข่มจิตใจตัวเองได้อย่างนั้นนะไม่ต้องพึ่งยาแล้ว
<laughs> ครับยินดีด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รายการเข้าแก๊ปของเรานะครับอยู่กับพระพรพลประสันโนนะครับนมัสการครับหลวงพี่ครับ ซึ่งท่านก็เป็น เลขานุการนะครับเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับและใน งานในครั้งนี้เองเนี่ยสามเณรปลูกปัญญาเนี่ยนะครับหลวงพี่เองก็เป็นพระพี่เลี้ยงด้วยก็ถือว่าจะต้องใกล้ชิดกับสามเณรมากๆอยากจะเรียนถามหลวงพี่ครับว่าในครั้งนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ที่ได้มารับ ถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลยไหมฮะในการที่เป็นพระพี่เลี้ยงครับ
ก็คงไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
เพราะว่าที่วัดเราก็บวชสามเณรฤดูร้อนเนี่ยอยู่ทุกปี
อ๋อ
จะทำหน้าที่นี้ตอนที่บวชใหม่ๆตอนพรรษา1พรรษา2เป็นพระ
อ๋อครับ
ผู้น้อยก็ช่วยงานตรงนี้อยู่
ครับ
แล้วก็ได้คลุกคลีกับสามเณรตั้งแต่
อืม
บวชใหม่ๆแล้ว แล้วพอโตขึ้นมานิดนึงก็ท่านเจ้าคุณไปทำโรงเรียนสามเณรอยู่ที่จังหวัด อยู่ต่างจังหวัดหลวงพี่ก็ได้มีโอกาสไปดูแลน้องเณรในต่างจังหวัดด้วย
ครับ
แต่นั้นเป็นเณรแบบเป็นเณรอาชีพเลย
อื ม ที่มาเรียกว่า
คือเรียนมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย เรียนทั้งทางโลกทางธรรมคือก็เรียนเหมือนที่เราเรียนที่มัธยมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็เลขอังกฤษวิทย์ไทยก็เรียนด้วย
อะฮะ
แล้วก็เรียนทางธรรมก็คือมีนักธรรม ตรีโทเอกก็เรียนด้วย ภาษาบาลีก็เรียนด้วย
ครับ
ก็เคยมีประสบการณ์ที่จะอยู่กับน้องเณรมาบ้างฮะก่อนที่จะมางานนี้ แต่งานนี้ที่แตกต่างก็คือไม่ใช่เป็นพี่เลี้ยงสามเณรอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าจะต้อง อยู่หน้ากล้องด้วย
หมายถึงว่าเพราะว่ากล้องจะต้องมีการจับอยู่ตลอด
จับอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
เวลา
อะฮะๆ
เพราะฉะนั้นน้องเณรจะต้องสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจให้มาก
อือฮึ
เพราะว่า10 กว่าชั่วโมงเนี่ยมีกล้องตามเขาอยู่ตลอด เขาจะทำอะไรเขาจะพูดอะไรมีไวเลสติดอยู่
อืม
นี่ถือว่าเป็นงานหนักไม่ใช่สำหรับหลวงพี่รูปเดียวแต่พระพี่เลี้ยงทุกรูปเนี่ยต้องผลัดเวรกัน เพราะว่าน้องเณรมีพลังมากจริงๆ
อืม
ครับ
เด็กนี่ถ้าเราไปใช้อะไรที่รุนแรงกับเขาไม่ได้เลยนะเขาจะรู้สึกไม่ดีแล้วเขาจะรู้สึกว่าศาสนาเนี่ย
ครับ
สร้างความรู้สึกที่ เป็นลบในจิตใจเขา อันนี้อันตรายมาก
อ๋อ
อืมอืม
ครับ
เขาก็มองพระสงฆ์ว่าเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตา
ครับ
เป็นผู้ที่สมควรที่จะกราบไหว้ใช่ไหมโยม
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราเกิดไปทำอะไรรุนแรงกับเขาไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ครับ
แล้วก็จะฝังใจเขาใช่ไหมฮะ
นั่น ถูกต้องจะฝังใจเขา
ถ้าจะนับจากวันแรกมาจนถึงวันนี้ครับหลวงพี่วันนี้นี่ก็ถือว่าจะเป็นพิธีที่เสร็จสิ้นแล้ว
ใช่
อืม
นะฮะหลวงพี่ได้เห็นเป็นยังไงบ้างจากวันแรกที่เข้ามาจนถึงตรงนี้โดยรวมๆครับ
การเปลี่ยนแปลง ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ
ครับ ครับ
อ๋อ
ทางร่างกายก็คงเหมือนเดิมนะโยมนะ
ครับๆๆๆ
ก็ความเป็นเด็ก
ก็คือความเป็นเด็กนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแหมท่านผู้ชมหวังจะให้เขาเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยในเวลาเท่านี้อาจจะไม่ใช่
อืม
ครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงทางใจ เพราะมันอยู่ไปตลอดใช่ไหม
ครับ
ทางกายเดี๋ยวก็พอเอาจีวรออกเนี่ยก็จบแล้ววันนี้ใช่ไหมก็
อืมๆๆๆ
เขาก็ไปเล่นได้เหมือนเดิมไปติดเกมได้เหมือนเดิมไปอะไรได้เหมือน
ครับ
ครับ
แต่พอจิตใจเขาเป็นอย่างนี้บอกเมื่อเช้าพูดเองเขาจะไม่ไปติดเกมเหมือนเดิม
อืม
เขาอยู่ที่บ้านเขาใช้เวลาแบบแย่มากดูทีวีเล่นเกมฟังเพลงไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับที่บ้านเลย
ครับผม
เขาจะเปลี่ยนใหม่ละจากนี้ไปเขาจะทำประโยชน์ให้กับที่บ้านเขาจะไม่ดุคุณพ่อคุณแม่ไม่เถียงคุณพ่อคุณแม่เขาจะทำใหม่โอ้โหเนี่ยน่าชื่นใจมาก
อืม ครับ